วันนี้นะผมจะพามาผมจะพามา ต้มปลาค่อ หั่น ตะไคร้ นิดนึง เครื่องที่ต้องใส่นะครับเครื่องที่ต้องใส่นะครับ มีสมิอะไร
เปล่าไอ้นี่ไปเปล่าลูก หาพี่หน้า
สิต้มใส่กระทะเลยครับใส่น้ำก่อน ต้มสักประมาณหม้อนึงกินประมาณถ้วยนึงถ้วยใหญ่เลย ผมสิใส่เป็นเกลือเด้อ เกลือก่อนเลย ใส่ไป ยังนัว มะขาม ทิ้งไปได้ก็ได้ไม่ต้องรอให้เดือด เพราะว่า จังใดกะ มันก็เดือดมันก็เฮาก็สิใส่ปลาได้เลย ใส่ข้างนอกครับพี่น้องนี่มันจังสินัวเพิ่มความนัวไปเลย ไม่ต้องปรุงมากไม่ต้องปรุงหลาย กำลังเดือดเด้อพี่น้อง ตำพริกใส่เด้อพี่น้อง นี่ เดือดแล้วเราใส่ปลาเลย เพราะว่าเราปรุงเรียบร้อยแล้วใส่ข้างนอกเรียบร้อยแล้วไม่ต้อง ใส่เลย ห้อง ใส่ รอเดือดพี่น้องเอ้ยรอเดือดรอเดือด เดี๋ยวได้กิน เอาเด้อพี่น้องเดือดแล้วเดี๋ยวตักฟองออกนิดหน่อย ตักฟองออกนิดหน่อย อ่าผักชี ต้นหอม ใส่ไปเลยแบบนี้เลย ปิดแก๊สเลย ใส่แบบปิดแก๊ส พอ แล้ว พริก ตำไปแล้ว สีสัน น่ากินมาก หอมกะเพราอ่ะ โอเค อืม ที่เด็ด